สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแคทอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยหลักสูตรของอาจารย์ศิวการค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาอ่านคำเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะอ่านเป็นเนื้อเรื่องกันค่ะ ดูสิคะแผนชาร์ตของคุณครูด้านหลังเป็นอย่างไรเด็กๆอยากอ่านแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปอ่านนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะให้เด็กๆไปหยิบเอกสารเรียนออนไลน์ จากนั้นเปิดไปที่หน้า 26 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านพร้อมกันเลยค่ะ ถ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกอ่านกันเลยค่ะ ปู่กะย่า ปู่ ปออูปู ปูเอกปู่ กะ กออะกะ ย่า ยออายา ยาเอกย่า ปู่กะย่า ปู่กะย่า ปู่ ปออูปู ปูเอกปู่ กะ กออะกะ ย่า ยออายา ยาเอกย่า ปู่กะย่า ปู่กะย่า มีนามีไร่ ปู่ ปออูปู ปูเอกปู่ กะ กออะกะ ย่า ยออายา ยาเอกย่า มี มออีมี นา นออานา มี มออีมี ไร่ รอไอไร ไรเอกไร่ ปู่กะย่า มีนามีไร่ ปู่กะย่า มีนามีไร่ ปู่ ปออูปู ปูเอกปู่ กะ กออะกะ ย่า ยออายา ยาเอกย่า มี มออีมี นา นออานา มี มออีมี ไร่ รอไอไร ไรเอกไร่ ปู่กะย่า มีนามีไร่ ปู่ย่าใช้น้ำทำไร่ทำนา ปู ปออูปู ปูเอกปู ย่า ยออายา ยาเอกย่า ใช้ ชอไอชัย ชัยโทใช้ น้ำ นออำนำ นำโทน้ำ ทำ ทออำทำ ไร่ รอไอไร ไรเอกไร่ ทำ ทออำทำ นา นออานา ปู่ย่าใช้น้ำทำไร่ทำนา ปู่ย่าใช้น้ำทำไร่ทำนา ปู่ ปออูปู ปูเอกปู่ ย่า ยออายา ยาเอกย่า ใช้ ชอไอชัย ชัยโทใช้ น้ำ นออำนำ นำโทน้ำ ทำ ทออำทำ ไร่ รอไอไร ไรเอกไร่ ทำ ทออำทำ นา นออานา ปู่ย่าใช้น้ำทำไร่ทำนา น้ำฟ้าใสฉ่ำนำมาสู่ น้ำ นออำนำ นำโทน้ำ ฟ้า ฟออาฟา ฟาโทฟ้า ใส สอไอใส ฉ่ำ ฉออำฉำ ฉำเอกฉ่ำ นำ นออำนำ มา มออามา สู่ สออูสู สูเอกสู่ น้ำฟ้าใสฉ่ำนำมาสู่ น้ำฟ้าใสฉ่ำนำมาสู่ น้ำ นออำนำ นำโทน้ำ ฟ้า ฟออาฟา ฟาโทฟ้า ใส สอไอใส ฉ่ำ ฉออำฉำ ฉำเอกฉ่ำ นำ นออำนำ มา มออามา สู่ สออูสู สูเอกสู่ น้ำฟ้าใสฉ่ำนำมาสู่ ลำคูรู้ค่า ย่าปู่รู้เขา ลำ ลออำลำ คู คออูคู รู้ รออูรู รูโทรู้ ค่า คออาคา คาเอกค่า ย่า ยออายา ยาเอกย่า ปู่ ปออูปู ปูเอกปู่ รู้ รออูรู รูโทรู้ เขา คอเอาเขา เขาโทเขา ลำพูรู้ค่า ย่าปู่รู้เขา ลำพูรู้ค่า ย่าปู่รู้เขา ลำ ลออำลำ คู คออูคู รู้ รออูรู รูโทรู้ ค่า คออาคา คาเอกค่า ย่า ยออายา ยาเอกย่า ปู่ ปออูปู ปูเอกปู่ รู้ รออูรู รูโทรู้ เขา คอเอาเขา เขาโทเขา ลำพูรู้ค่า ย่าปู่รู้เขา ในป่าเขามีเงาไหม ใน นอไอใน ป่า ปออาปา ปาเอกป่า เขา ขอเอาเขา มี มออีมี เงา งอเอาเงา ไม้ มอไอไม้ ไม้โทไม้ ในป่าเขามีเงาไหม ในป่าเขามีเงาไหม ใน นอไอใน ป่า ปออาปา ปาเอกป่า เขา ขอเอาเขา มี มออีมี เงา งอเอาเงา ไม้ มอไอไม้ ไม้โทไม้ ในป่าเขามีเงาไหม ในป่าเขามีเงาไหม ใน นอไอใน ป่า ปออาปา ปาเอกป่า เขา ขอเอาเขา มี มออีมี เงา งอเอาเงา ไม้ มอไอไม้ ไม้โทไม้ ในป่าเขามีเงาไหม ไม้ที่ได้น้ำฟ้า ไม้ มอไอไม้ ไม้โทไม้ ที่ ทออีที ทีเอกที่ ได้ ดอไอได ไดโทได้ น้ำ นออำนำ นำโทน้ำ ฟ้า ฟออาฟา ฟาโทฟ้า ไม้ที่ได้น้ำฟ้า ไม้ที่ได้น้ำฟ้า ไม้ มอไอไม้ ไม้โทไม้ ที่ ทออีที ทีเอกที่ ได้ ดอไอได ไดโทได้ น้ำ นออำนำ นำโทน้ำ ฟ้า ฟออาฟา ฟาโทฟ้า ไม้ที่ได้น้ำฟ้า ไม้ไผ่ไม้ผา ไม้ มอไอไม้ ไม้โทไม้ ไผ่ ขอไอไผ ไผเอกไผ่ ไม้ มอไอไม้ ไม้โทไม้ ผา ผออาผา ไม้ไผ่ไม้ผา ไม้ไผ่ไม้ผา ไม้ มอไอไม้ ไม้โทไม้ ไผ่ ขอไอไผ ไผเอกไผ่ ไม้ มอไอไม้ ไม้โทไม้ ผา ผออาผา ไม้ไผ่ไม้ผา เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ปู่กะย่า ปู่กะย่ามีนามีไร่ ปู่ย่าใช้น้ำทำไร่ทำนา น้ำฟ้าใสฉ่ำนำมาสู่ ลำพูรู้ค่า ย่าปู่รู้เขา ในป่าเขามีเงาไหม ไม้ที่ได้น้ำฟ้า ไม้ไผ่ไม้ผา เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เนื้อเรื่องในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่างไรก็ตามคุณครูอยากจะให้เด็กๆ ฝึกอ่านและก็ฝึกผันเสียงวรรณยุกต์ที่เราเคยเรียนผ่านมาแล้วด้วยนะคะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนการอ่านคำ ขั้นตอนนี้เด็กๆจะต้องฝึกอ่านคำจากเอกสารเรียนออนไลน์ในหน้าที่ 26 นะคะ อ่านตรงที่มีกรอบสีดำๆตัวหนาๆตรงนี้ที่คุณครูทำกรอบไว้ให้นะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนการคัดคำ ขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถดูคำได้จากเอกสารเรียนออนไลน์ในหน้าที่ 26 คัดเฉพาะตรงที่คุณครูบอกให้เด็กๆคัดนะคะ เมื่อเด็กๆคัดคำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปงานที่เด็กๆคัดและส่งเข้ามาให้คุณครูดูในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนการเขียนตามคำบอก ขั้นตอนนี้เราจะไปทำกันในชั่วโมงซูมแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆจะต้องเตรียมสมุดเขียนตามคำบอกให้เรียบร้อย เขียนครั้งที่และวันที่รอคุณครูด้วยนะคะ และคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนจะต้องฝึกอ่านคำบ่อยๆ แน่นอนเลย อ่านซ้ำๆอ่านย้ำๆอ่านบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้อ่านเก่งและอ่านคล่องค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ